สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับ เจอกันกับผมในวันนี้นะฮะรอบที่สองของวันแล้วใช่ไหมครับ จะมาคุยกันถึงเรื่องราวของ Honda นะครับ Honda Racing นะฮะ Corporation เอส อาร์ ซี นี่เปิดตัวทีมแข่งอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อย หลายๆคนก็คงจะได้รับชมบรรยากาศสดๆนะฮะถ่ายทอดสดมาจากจาการ์ตาอินโดนีเซียกันนะครับในช่วงค่ำๆตามเวลาในบ้านเรา Honda เองก็ถือเป็นค่ายผู้ผลิตค่ายสุดท้ายนะฮะที่เปิดตัวทีมแข่งก่อนหน้านี้สี่ค่ายผู้ผลิตก็เปิดตัวกันไปเรียบร้อยเมื่อวานเป็น Yamaha ใช่ไหมครับในส่วนของทาง แอล ซี อาร์ นะครับทีมต้นสังกัดของน้องก้องสุกิจจันทราแล้วก็โยฮันซาโก้เนี่ยจะมาเปิดตัวที่กรุงเทพบ้านเราในวันที่แปดกุมภาพันธ์เดี๋ยวก็ค่อยติดตามข้อมูลกันไปอีกทีนะทุกคน ได้เห็นการจัดงานนะครับก็ยิ่งใหญ่อลังการนะครับสมศักดิ์ศรีของ ทาง Honda นะฮะซึ่งเป็นค่ายใหญ่แม้ว่าผลงานของพวกเขาในรอบ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะตกต่ำเพียงใดก็ตามนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของเอ่อมาตรฐานในการจัดงานเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้น้อยหน้าค่ายผู้ผลิตอื่นๆกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็ใช้พิธีกรหญิงนะครับหนึ่งท่านนะครับอาจจะไม่เหมือนกับ Yamaha ในเมื่อวานเพราะว่า Yamaha นั้นก็อาจจะเปิดตัวหลายทีมแต่วันนี้นะครับก็เปิดตัวแค่ทีมเดียวกับความเปลี่ยนแปลงความเป็นไปหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะฮะลองมาคุยกันไปแต่ละหัวข้อแต่ละประเด็นกันเนาะ วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับในรอบกว่าสามสิบปีนะที่เราไม่ได้เห็นแบรนด์ Repsol ก็คือแบรนด์ผู้ผลิตน้ำมันชื่อดังของทางสเปนเนี่ยติดอยู่บนรถแข่งของ Honda คือมันกลายเป็นภาพจำแล้วนะฮะ สำหรับใครหลายๆคน ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะฮะที่ Repsol มาอยู่กับ Honda มิกดูฮานเป็นแชมป์โลกสมัยที่สองของตัวเองในตอนนั้นแล้วก็อยู่ยาวมาจนสามสิบปีครับ ปีที่แล้วก็เป็นปีสุดท้ายก็สีรถแข่งนี่ก็จะเป็นสีไตรนะครับก็คือแดงน้ำเงินนะฮะ <coughs> แดงน้ำเงินขาวซึ่งก็มีลวดลายสีของทาง Repsol เนี่ยโผล่มาแต่อาจจะไม่ได้มากมายนะฮะนั่นก็คือเป็นการลดเขาเรียกว่าลดความร่วมมือนะฮะในการในการทำงานร่วมกันเนี่ยแล้วก็จากนั้นในปีนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าไม่ได้ร่วมงานกันแล้วก็สปอนเซอร์เจ้าหลักนะครับที่โผล่มานะฮะทุกคนเซอร์ไพรส์ไหม ถามหน่อยฮะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอืมตามจริงแล้วเราเคยคุยกันไปหลายครั้งนะครับมีมีคนถามผมว่าจะเป็นเจ้าไหนผมก็บอกว่าข่าวลือมัน มันมีอยู่แค่เจ้าเดียวก็คือเป็นอ่า Castrol เท่านั้นเองนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ลือแบบอลังการอะไรมากมายเนี่ยแต่ก็ไม่เห็นไม่เห็นแบรนด์สินค้าอย่างอื่นเลยมีแต่ข่าวลือตรงนี้กันไปแล้วก็เงียบๆไปนะฮะก่อนที่จะ กลายเป็นความจริงนะฮะแบรนด์น้ำมันชื่อดังของทางฝั่งอังกฤษนะครับ Castrol ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะ ร่วมงานกับทาง Honda นี่มาอย่างยาวนานเหมือนกันในการสนับสนุนทีมรองครับก็คือทีม แอล ซี อาร์ อย่างทุกวันนี้ก็จะมีนักแข่งหมายเลขห้านะครับโจฮันซาโก้เนี่ย นะดังนั้นก็ <coughs> ถือว่าเป็นการ ขยับนะครับเป็นการ ให้เรียกว่าลงลงขันหนักขึ้นนั่นเองนะครับจะเป็นภาษาบ้านๆเราใช่ไหมครับสำหรับ Castrol นะครับในการที่จะมา เป็นสปอนเซอร์เจ้าหลักกันเลยแต่สีรถเราก็ได้เห็นนะครับชัดเจนเลยนะฮะว่า ทาง เว็บอ่าไม่ใช่ทาง เอส อาร์ ซี เนี่ยก็จะมาในโทนสีไตร สีไตรก็คือสีแดงขาวน้ำเงินนะฮะ เป็นสีประจำของทาง Honda กันอยู่แล้ว อ่าก็จะมีอิทธิพลของทาง Castrol นะครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์เจ้าใหม่เจ้าหลักเนี่ยโผล่มาในส่วนของกลาง fairing เลยนะครับอ่าค่อนๆไปทางอกล่างอันนี้ก็คือโดดเด่นเลย ก็สีค่อนข้างที่จะชัดเจนนะฮะเพราะว่าด้วยสีพื้นสีไตรเนี่ยนะครับมาใน fairing ก็จะเป็นสีแดง พอเจอสีเขียวของ Castrol เข้าไปแล้วก็เขียวขาวแดงเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็เลยทำให้เรียกว่าดูสดใสนะฮะถ้าเทียบกันในปีที่แล้วสีเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูดันในปีที่แล้วนะครับสีจะเป็นโทนเข้มซะมากกว่าใช่ไหม อ่ามันก็จะมีความเหลืองนะครับแล้วก็จะมีสีออกเป็นน้ำเงินเข้มๆเนี่ยโผล่เข้ามานะฮะ <coughs> ความเหลืองก็คือเหลืองอ่าความส้มไม่เหลืองไม่เหลืองส้มฮะส้มของทางเลปโซ แต่พอมาในในในปีนี้มันไม่มีส้มเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแดงนะครับที่จะเป็นแดงทั้งคันเลยก็คือสีของ Honda แม้เราจะเรียกว่าเป็นสีไตรก็คือสีแดงขาวน้ำเงินเนี่ยแต่ถ้าจะให้เป็นสีในอิทธิพลที่สุดก็คงจะเป็นสีแดงนะครับเท่าที่ทราบมานะดังนั้นนะฮะรถก็จะมาในโทนแดงแทบจะ ทั้งคันเลยนะครับก็จะมีโทนน้ำเงินเนี่ยมาในส่วนของหน้านะครับที่เป็น background ของ เบอร์นักแข่งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ <coughs> ในส่วนของท้ายเบาะนั่งมาหน่อยนึงเท่านั้นนะครับแล้วก็ สีน้ำเงินก็จะโผล่มาในแนวของ fairing นะครับ เป็นแถบเส้นตรงยาว นะฮะแล้วก็จะมีสีขาวตัดน้ำเงินกับขาวนี่ก็จะโอบกันมานะครับกอดคอกันมาแต่ในส่วนของแดงนี่ก็จะเป็น สีหลักนะครับประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะเป็นแดงเราเอาง่ายๆเลยนะฮะ ถ้าถามผมว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นแนวไหนนะฮะก็คือแนวปีที่แล้วเนี่ยเป็นแนวดุดันนะเพราะว่าสีเข้มกับเข้มมาเจอกันนะฮะ แต่ถ้าในปีนี้เนี่ยจะเป็นโทนสดใสขึ้นครับสีสว่างขึ้นนั่นเองนะฮะแต่ถ้าจะไปเทียบกับปีก่อนๆนู่นที่เป็นเรปโซก็เรียกว่าต่างกันโดยสิ้นเชิงก็ตามที่เราทราบกันนะฮะว่าทีมไหนก็ตามนะครับรถแข่งมันจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรเนี่ยมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นก็คือ <coughs> แยกทางกับสปอนเซอร์หลัก คือถ้าไม่แยกทางยังไงก็เหมือนเดิมอย่างยามาฮ่าเมื่อวานนี้เห็นเห็นไหมฮะก็ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากมายนักแต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นนะฮะรถจะสีสันแบบไหนยังไงก็ <coughs> เรียกว่าเป็นเป็นเรื่อง รสนิยมภายนอกนะครับคงไม่ได้ว่าเกี่ยวกับความแรงประสิทธิภาพศักยภาพของตัวรถเนาะ ในส่วนของเบอร์ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับอ่าเบอร์ของ Joan Mir เขาก็จะใช้เบอร์เป็นฟอนต์นะครับสีเหลืองนะครับมันก็จะตัดกับ background ที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยโดดเด่นชัดเจนในส่วนของ Luca Marini ก็เหมือนกันนะฮะก็ใช้ฟอนต์เดิมนะครับก็คือเป็นสีส้มก็จะตัดกับทาง background สีน้ำเงินเช่นกันก็จะโดดเด่นนะครับเรียกว่าเบอร์ไม่จมนะเออถ้าจะพูดเป็นภาษาของผมก็คือเบอร์ไม่จมแต่หลายๆคนนะครับนักแข่งเนี่ยเลือกที่จะเอาสีเบอร์สีฟอนต์นะครับไปตรงกับ background ในใกล้กันเนี่ยบางทีสีมันก็จมนะทุกคนอมองแค่ภายนอกอย่างนี้คงจะไม่ได้เห็นอะไรมากมายหรอกใช่ไหมครับว่ามันแตกต่างอะไรยังไงกันบ้างเพื่อนอาจจะได้บอกว่าเฮ้ยทำไมไอ้เจ้าหางมังกรไม่มีนะครับ อืมแต่ตามจริงมันก็มีอยู่มีอยู่ดีนั่นแหละคือเขาพยายามที่จะเอาไปเทียบใส่ตอนวันเปิดตัวนะฮะ วันเปิดตัวของปีนี้กับปีที่แล้วมาใส่กันเฉยๆแล้วดูตามรูปนะ คือมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ฮะทุกคนในส่วนของเอ๊ะชัสซีทำไมเป็นอย่างนี้นะครับท่อทำไมสีนั้นสีนี้อะไรอย่างเงี้ยพอถึงวันหนึ่งนะครับในช่วงฤดูกาลเนี่ยเดี๋ยวเขาก็อาจจะเปลี่ยนถอดเอาของเก่าออกของใหม่มาแทนหรือเอาของเก่ากลับมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะวนไปวนมาดังนั้นก็คือ มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่ามาทรงนี้เราจะต้องทรงนี้ไปตลอดทั้งฤดูกาลอ่าอยากจะบอกให้ทุกคนได้ทราบกันไว้นะครับทุกคนเนาะ อ่าทีนี้นะครับมาดู เอ่อ <coughs> สิ่งที่เป็นความคิดเห็นของทางนักแข่งกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับสองนักแข่งนะฮะ line up ชุดเดิมนะครับ Joan Mir หมายเลขสามสิบหกแล้วก็ Luca Marini หมายเลขสิบซึ่ง Joan Mir นั้นสัญญาเขาจะเริ่มในปีนี้ครับสัญญาฉบับใหม่สองปีฮะที่เพิ่งเซ็นกันไป แต่ในส่วนของ Luca Marini นั้น สัญญาจะหมดในปีนี้ฮะถ้าอยากจะอยู่ต่อก็คงจะต้องมีการคุยกันละคิดว่ามันคงจะต้องคุยอย่างน้อยๆก็คงเร็วสุดประมาณสักกลางฤดูกาลก็ต้องมีความเคลื่อนไหวนะครับว่าจะเป็นไปในยังไงนะฮะทุกคน ตามที่เราได้ทราบกันนะฮะว่า Honda นั้นอยู่ใน ยุคมืดเนี่ยมาเนิ่นนานแล้วนะครับ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะในปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ นะฮะประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้เลยว่าในรอบกว่า หกสิบ ปีนะฮะประวัติศาสตร์ที่เรียกว่า Honda ลงแข่งขัน MotoGP มาเนี่ย ตกต่ำที่สุด คือเก็บคะแนนนะฮะทีมงานได้แค่เจ็ดสิบห้าแต้มเนี่ยแล้วนักแข่งทั้งสองคนอยู่อันดับบ๊วยครับ Luca Marini นั้นอยู่อันดับที่ยี่สิบสองส่วน Joan Mir ก็อยู่ในอันดับที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะทุกคนแต่นะครับในความเปลี่ยนแปลงความเป็นไปบางสิ่งบางอย่างที่ได้เกิดขึ้นตามที่พวกเราได้เห็นกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อการ เรียกว่าสังคายนาใหม่เลยนะฮะเรื่องของทีมงานทดสอบครับ ก็คือได้ ได้ผอ.ฝ่ายเทคนิคมาจากอาพิเลียนะฮะนั่นก็คือโรมาโนอาเบเซียโนเนี่ยผู้ซึ่งนะครับพารถอาพิเลียยกระดับจากที่อาพิเลียเป็นรถแข่งที่วิ่งอยู่ท้ายแถวนะครับในช่วงสิบปีก่อนแต่ในสี่ปีมานี้นะฮะทุกคนได้เห็นใช่ไหมฮะว่าอาพิเลียนั้นชนะการแข่งขันได้นะครับโดยเอสปาการโรโดยมาวิวิญญาเลสมีโพเดียม ต่อสู้เพื่อหัวแถวได้บ่อยๆ นั่นก็คือเป็นฝีไม้ลายมือของทางอาเบเซียโนคนนี้นะครับวิศวกร จอมเก่าชาวอิตาลีนะครับซึ่งทาง เอส อาร์ ซี เนี่ยก็ไปดึงตัวมานะฮะแล้วก็มาร่วมงานแล้วก็ยังคงมี test rider นะครับซึ่งก็เป็นนักแข่งมากประสบการณ์ อาร์ เอส เอสปาการโรนะฮะหมายเลขสี่สิบเอ็ดซึ่งเป็นนักแข่งคู่บุญของค่ายอาพิเลียนะครับแล้วก็ เรียกว่าทำงานร่วมกันกับอาเบเซียโนมาอย่างอย่างรู้ไส้รู้พุงกันหมดนะครับก็เกาะคู่กันมาเลยนะครับมาร่วมงานกันตรงนี้นะฮะแล้วก็ทีมงานทดสอบก็จะมีการสังคายนาใหม่ตรงที่ว่าปกติจะมี test rider แค่คนเดียวใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ก็จะมีสามคนเพิ่มเข้ามาก็คือนาคากามิ retire ออกไปก็มารับหน้าที่ตรงนี้ช่วยสเตฟานบราเดลนะครับแล้วก็เสริมทัพด้วยเอสปาการโรแล้วก็เคนคาวุจินะครับที่เคยดูแลฝ่ายเทคนิคนะฮะพ่อใหญ่เคนตูนอ้วนถือแฟ้มหน้านิ้วคิ้วขมวดนั่นแหละฮะก็เรียกว่ามาดูแลในส่วนของการทดสอบรถแล้วก็ฝ่ายเทคนิคก็จะให้อาเบซิโนนะครับ <coughs> โรมาโนอาเบซิโนเนี่ยมาดูแลแทนนะทุกคนแล้วก็เสริมทัพด้วยวิศวกรด้วยอะไรต่างๆเนี่ยมากมายนะฮะทุกคนดังนั้นนะครับจึงมีความหวังกับแฟนๆรวมทั้งนักแข่งด้วยนะฮะมาฟัง Joan Mir เล่านะครับอ่า Joan Mir ก็ <coughs> ถือว่าเป็นนักแข่งที่เรียกว่าเป็นตัวหลักตัวยืนนะครับของทีมนั่นแหละถ้าจะว่ากันกันตามตรงนะครับเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยได้คุยกับซานติเฮอร์นันเดสนะครับซึ่งจะเป็นหัวหน้าทีมของเขานะครับทีมงานตรงนี้นะครับบอกว่าผมเนี่ยได้คุยกับซานติเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นนะฮะแล้วเขาก็รู้สึกมีความสุขมากๆนะ ซานติเขาเป็นคนหนึ่งที่มีความชัดเจนเกี่ยวกับอารมณ์ของตัวเองมาก คือเขาเป็นคนที่ไม่ปิดบังอารมณ์เลยเขา แล้วเขาก็บอกกับผมว่าเนี่ย Joan Mir นายฟังนะก็คือปีที่แล้วเนี่ยตอนที่เราจะเริ่มต้นปีเนี่ย ก็คือผมบอกว่าทิศทางของเอ่อรถแข่งที่ทาง Honda เลือกเนี่ยมันคงเป็นปีที่ยากลำบากนะ อืมแต่ในปีนี้เนี่ยผมอาจจะบอกคุณว่าบางสิ่งบางอย่างมันแตกต่างออกไปเล็กน้อยแล้วล่ะว่าอย่างนั้นแน่นอนมันจะเป็นปีที่ยากลำบากอยู่แต่ผมก็เริ่มที่จะเห็น ความนิ่งมากขึ้นและผมก็มีความสุข ผมอยากจะบอกว่าผมเนี่ยไว้ใจในกระบวนการทำงานในแนวทางนี้ของ Honda ว่าอย่างนั้นนะครับทุกคน <coughs> ทีนี้นะครับมาในส่วนของทางการทำงานของอาเบซิโนนะครับที่ย้ายมาจากอาพิเลียเนี่ยนะฮะหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะนะครับ Honda นะครับ วิธีการทำงานแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะเขาจะปล่อยให้ ทางอาเบซิโนเนี่ยทำงานจะยังไงจะมีการมอบหน้าที่ให้แบบอิสระหรือเปล่าหรือว่าจะมีก๊กมีกักมีอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยนะครับในส่วนของตรงนี้ Joan Mir นะครับบอกว่าผมคิดว่าการที่มีคนอย่างโรมาโนอาเบซิโนเข้ามาร่วมทีมเนี่ยนะครับ มันก็น่าจะทำให้การทำงานเป็นอิสระ นะครับไม่น่าจะมีอิทธิพลอะไรเข้ามาแทรกแซง อาจจะบอกว่าอเล็กเอสปาการโรนะครับซึ่งเป็น test rider ในหน้าที่ของเขาคือนักขับทดสอบนะเขาก็จะมีหน้าที่ให้ความเห็น แต่อิทธิพลหลักๆจริงๆนะครับวิธีการแนวทางต่างๆเนี่ยนะครับที่จะไปใช้กับ Honda ตรงๆเนี่ยก็คือมันจะต้องมาจากทางของอาเบซิโนเท่านั้นแหละ แล้วก็แน่นอนว่าเขาจะนำวิธีการทำงานของเขาเนี่ยมาใช้กับ Honda ซึ่งอาจจะไม่ใช่ว่าเป็นการนำมาใช้แบบทั้งหมดแต่หมายถึงว่าเป็นการดัดแปลงวิธีการทำงานของเขา นะฮะ Joan Mir เล่าต่อครับว่าจากสิ่งที่ผมมองเข้าไปแล้วเห็นภาพตามเนี่ยก็คือเขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากเลยนะ แล้วก็ แนวทางการปฏิบัติเนี่ยนะครับก็คือทุกวันเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามสิ่งที่เขาเนี่ยทำกันเอาไว้ เขาต้องการที่ให้ทุกอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น มันเป็นวิธีการทำงานที่มันเคยได้ผลสำหรับเขามาแล้วในอดีต ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติที่เขาต้องการจะทำสิ่งนี้กับ Honda ด้วย ผมก็อยากจะรู้ว่า Honda เนี่ยจะ ให้อิสระในการทำงานกับเขาเนี่ยอย่างเต็มที่หรือเปล่า แต่ก็อาจจะใช่นะเพราะว่าผมเห็นว่าเขาเองก็ปรับตัวกับเรื่องนี้ได้ดีมากอยู่เหมือนกัน นะฮะทุกคน <coughs> Joan Mir ก็จะลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ห้า หก เจ็ดนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ shakedown test วันสุดท้ายเนี่ยจะจะลงหรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะลงนะเอ๊ะจะลงไหม ก็จาก จาการ์ตาอินโดนีเซียนะครับจะไปเซปังมาเลเซียเดินทางทันไหมล่ะ อืมมันก็ไม่ไกลไม่ไกลนะ <laughs> พูดยากฮะพูดยาก ก็อย่างเมื่อวานนี้ยามาฮ่านะครับก็ไปเปิดตัวใช่ไหมทั้งควาตาโร่ทั้งวินส์เนี่ยพอมาวันนี้เนี่ยก็ไปลงสนาม shakedown test เพราะว่าได้สิทธิสัมปทานพิเศษไงอ่าแต่ว่ากันไม่ได้ฮะยามาฮ่าเขาเปิดตัวที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียอยู่แล้วไงฮะกับที่เซปังมันก็ไม่ได้ไกลนะครับไม่ได้ข้ามประเทศเหมือนกับอินโดอ้าวไปลุ้นกันนะครับว่าอ่าสองคนนะครับจากโรงงานนะครับจะไป shakedown test วันสุดท้ายพรุ่งนี้หรือเปล่าจะเริ่มต้นเก้าโมงนะครับเวลาในบ้านเราเนาะ ทีนี้มาที่ Luca Marini นะครับอ่านักแข่งที่ผมบอกว่าเป็นนักแข่งน้องใหม่ใน ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เริ่มต้นปีแรกมาเนี่ยด้วยผลงานที่โอ้แบบอันดับบ๊วยนะครับแทบจะเก็บแต้มกันไม่ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ลูก้าก็บอกนะครับว่าในวันนี้ว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากนะฮะที่ได้มายังจาการ์ตาอินโดนีเซียนี้เพื่อที่จะเปิดตัวสีสันรถใหม่ ผู้คนในที่นี่ก็มีความหลงใหลในส่วนของมอเตอร์ไซค์และก็ MotoGP นะครับแล้วก็ เอฟ ซี ของ Honda เนี่ยก็มีเยอะมากๆเลยนะฮะ <coughs> มาริมารินี่ก็บอกต่อไปนะว่าก็มีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายกับ Honda นะ และตอนนี้เราก็เองก็อยู่ในขั้นตอนของการทำสิ่งต่างๆนะครับที่เรายังคงขาดอยู่เนี่ยให้มันเสร็จสิ้นไปสักทีหนึ่งเพื่อที่จะปรับปรุงในส่วนของทางเทคนิคต่อไป กระบวนการนี้ก็จะต้องดำเนินต่อไปนะครับโปรเจกต์ตอนนี้ก็กำลังขยายตัวและเราเองก็ได้รับความรู้และก็ข้อมูลอย่างต่อเนื่องเลย ก็นี่คือส่วนมุมมองของทาง Honda สำหรับตัวผมแล้วนะมันก็ไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่มากนักง่ายๆเลยเป้าหมายแรกของผมก็คืออยากจะเอาชนะเพื่อนร่วมทีมให้ได้นะครับอืมก็ปีที่แล้วเนี่ยคะแนนก็มันก็ไม่ได้ว่าว่าใกล้กันมากนักแต่ทั้งคู่ก็ยังอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็คือบ๊วยนะครับแล้วก็รองบ๊วยนั่นเองนะทุกคน แล้วก็ในส่วนของเอ่อการทำงานนะครับได้ลองทดสอบรถต้นแบบไปตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย Luca Marini ก็บอกนะว่าการทดสอบในครั้งต่อไปที่เซปังนี่มันจะมีความสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นแนวทางเดียวเท่านั้นแหละที่เราจะ ทำให้เราเข้าใจได้แน่ชัดว่าตอนนี้เนี่ยเรา ไปถึงไหนกันแล้วนะฮะหลังจากที่ทำงานกับรถต้นแบบคันสุดท้ายเสร็จสิ้นกันไปนะฮะ แล้วก็ พูดถึงในส่วนของทางผอ.ฝ่ายเทคนิคคนใหม่นะครับซึ่งผมได้เล่าเรื่องราวของเขาไปเมื่อสักครู่นี้ฮะโรมาโนอาบิเซียโนเนี่ย มารินี่ก็บอกว่าความคาดหวังนั้นก็สูงมากแล้วสำหรับโรมาโนนะฮะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าจะเป็นเรื่องเกินจริงเลยนะครับกับชื่อเสียงที่เขามีโปรไฟล์ที่ดีนะครับและก็แนวคิดแล้วก็แผนต่างๆของเขานะครับมันก็ถูกยอมรับว่าทำได้สำเร็จในอดีตมาแล้วนะครับมารินี่ก็บอกมานะฮะ แล้วเขาก็พูดถึงว่าตอนนี้ผมคิดว่า <coughs> สิ่งที่จะ เป็นสิ่งที่สำคัญและก็ยิ่งใหญ่นะครับที่จะสามารถทำให้เราได้ประสบความสำเร็จไปได้ก็คือเรื่องของการปรับปรุงวิธีการทำงานของเราให้มันดียิ่งขึ้น เราควรจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในช่วง ของฤดูกาลที่ลงแข่งขันไปนั้นมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะ พัฒนารถได้แบบต่อเนื่องดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีจังหวะเวลาที่มันแน่นอนละของมันเองเราก็ต้องดำเนินการให้มันตรงประเด็นแล้วก็ให้มันเรียบง่ายขึ้น นะฮะทุกคน แล้วก็ใน การทิ้งท้ายของมารินี่นะครับเขาก็บอกนะครับว่าก็ต้องการนะครับที่จะยกระดับผลงานของตัวเองเนี่ยให้มันดีกว่าปีที่แล้วโดยนะครับโฟกัสไปที่การแข่งขันในทีม คือไม่ได้มองนะฮะว่าจะต้องไปแข่งกับคนนั้นคนนี้ค่ายนั้นค่ายนี้คือขอให้ชนะเพื่อนร่วมทีมไว้ก่อนก็คือ Joan Mir ประมาณนั้นนะครับทุกคน เอานะครับ ก็มาลองลองดูนะฮะว่าวิธีการทำงานที่ผมไล่เลียงมาให้ฟังตามจริงแล้วผมก็ได้เล่าได้คุยอัปเดตสถานการณ์ต่างๆของ Honda เนี่ยมาอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆได้ฟังถ้ายังติดตามกันอยู่ในตรงนี้นะครับก็จะได้เห็นถึงความทุ่มเทนะฮะได้เห็นถึง การลงทุนไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านทรัพยากรทั้งด้านเทคโนโลยีทั้งด้านบุคคลด้านอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับรวมทั้ง วิธีการทำงานนะฮะที่เรียกว่ามีความกล้าได้กล้าเสียมากยิ่งขึ้นด้วยการที่จะเอาวิศวกรเอาทีมงานจากทางยุโรปเนี่ยนะครับเข้ามาแต่จะปล่อยจอยแค่ไหนผมไม่รู้นะฮะอันนี้แม้แม้แต่ตัวของ Joan Mir เนี่ยก็บอกนะครับว่าก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่า Honda เนี่ยเขาเขาจะให้อิสระให้กับทางผอ.ฝ่ายเทคนิคคนใหม่นะฮะที่ที่มาจากอาปิเลียนะครับ อ่าเป็นวิศวกรชาวอิตาลีเนี่ย มากน้อยเพียงใดอ่าไม่ใช่แต่เพียง Joan Mir ผมเองหรือทุกๆคนก็คงจะอยากจะรู้นะครับแต่สิ่งที่ซานติเฮอร์นันเดสนะครับอันนี้ก็คือเป็นอดีตนายช่างใหญ่คู่ใจของมาร์คมาร์เกซหลายๆคนก็คงจะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเขามาก่อนอยู่แล้วเนาะก็กล่าวนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นบอกใบ้นะฮะว่ามันเป็นทางที่ดี ก็เหมือนประมาณว่าเขาบอก Joan Mir ว่าเนี่ยเห็นไหมปีที่แล้วมันถ้าเลือกสเปคนี้นะมันน่าจะยากลำบากอยู่นะอะไรอย่างนี้ไง แต่พอมาในตอนนี้เขาปลอบใจ Joan Mir เฉยหรือว่ามันเป็นจริงก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับเขาก็บอก Joan Mir ว่า คือมันมีความแตกต่างนะคือสามารถที่จะหวังได้ได้ได้มากกว่าเดิม อยู่นะฮะไม่ใช่ว่าจะมาแบบอีหลอบเดิมอะไรทำนองนั้นดังนั้นก็รอนะครับว่าจะเป็นไปในยังไงกันบ้างสำหรับ Honda ในวันนี้ก็เรียกว่าลงทดสอบรถนะครับ shakedown test นะฮะเอสปาโกโรกับทางนาคากามินะครับสองนักขับทดสอบได้ลงไปสเตฟานบราเดอร์นั้นคาดว่าน่าจะไม่ได้ลงแล้วฮะก็คือ เหมือนกับที่เจ้าตัวบอกนะฮะ อาจจะไม่ได้ลงแล้วครับคือคนคนที่ลงเก็บข้อมูลในสนามจริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นสองคนผู้มาใหม่ แล้วตัวเขาเองบราเดอร์เนี่ยน่าจะทำงานในส่วนของการวิเคราะห์หรือว่าอะไรต่างๆนะครับมากกว่าที่จะเป็นการลงไปขับรถเพื่อเก็บข้อมูล อืมผมก็เห็น feedback จากหลายๆท่านนะครับพยายามจะสอบถามว่าแหมพี่ปุ้ยทำไมเขายังเก็บสเตฟานบราเดอร์เอาไว้อยู่ทำไมเขาไม่เอาออกไปเลยอย่างนู้นอย่างนี้นะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความ อยู่กับรถมานานนะฮะดังนั้นก็คืออาจจะเปลี่ยนแปลงบทบาทเฉยๆละซึ่งผมมองว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะคือก็ไม่ไม่จำเป็นต้องเอาออกก็ได้นะเพียงแต่ว่า อาจจะไม่ให้ลงขับแล้วล่ะนะฮะอาจจะให้ให้ทำงานส่วนอื่นอาจมันอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับอ่าส่วนหน้าที่ของคนที่ไปขับจริงๆก็เป็นของเอสปาการโรแล้วก็ของนาคากามิไปแทนนะฮะแล้วก็ <coughs> ในส่วนของก้องสุเกียรติจันทรานะครับในวันนี้ก็ลงนะครับลงทดสอบนะฮะเป็นวันแรกก็อาจจะลงมาช่วงเรียกว่า late ๆหน่อยนึงนะครับเมื่อวานไม่ได้ลงนะฮะแล้วก็ตัวเลขเวลากล้องก็ออกมาก็ตามหลังหัวแถวอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณสองวิกว่าๆนะครับก็ไป ดูสรุปนะครับสรุปเรื่องของตัวเลขอะไรต่างๆเนี่ยได้ใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP นะครับผมก็จะมีข้อมูลตรงนั้นเนี่ยเป็นแนวทางบอกกับเพื่อนๆเอาไว้อยู่แต่นะครับกล้องเองยังเหลือพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็คาดหวังนะครับว่ากล้องน่าจะเรียกว่าขยับนะครับแก็บเวลานะฮะระหว่างเขากับทางหัวแถวซึ่งก็คืออเล็กรินส์นะครับในวันนี้ไปได้นะครับดังนั้นก็มารอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นไปในยังไงฮะสำหรับ Honda นะครับในฤดูกาลนี้กับความทุ่มเทความพยายามความเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นนะครับยังไม่อาจจะสรุปได้นะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นไปในยังไงนะครับ เอฟ ซี ของ Honda ก็อย่าเพิ่งท้อใจนะครับอ่าเวลาที่มันจะผ่านไปนะครับเวลาในอนาคตเนี่ยกำลังรอเราอยู่นะครับจะเกิดอะไรกันขึ้นก็ให้กำลังใจลุ้นแล้วก็เชียร์กันต่อไปรวมทั้งแฟนๆของน้องก้องสมเกียรติจันทรากันด้วยนะครับทุกคนครับข้อมูลข่าวสารก็จะเยอะนะฮะผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเนี่ย shakedown test พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายหลังจากนั้นนับไปอีก สี่ห้า วันวันที่ ห้า หก เจ็ด นะครับก็จะเป็น Pre-Season Test คราวนี้จะเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่านักแข่งทุกคนจะลงทดสอบกันนะครับก็ที่เซปังเซกิตมาเลเซียที่เก่าที่เดิมนั่นแหละหลังจากนั้นวันที่ สิบสอง สิบสาม กุมภาพันธ์ก็จะยิ่งทวีความเข้มข้นขึ้นไปเพราะว่าจะเป็น Pre-Season Test รอบสุดท้ายที่สนามช้างในบุรีรัมย์บ้านเรานะครับก่อนที่สนามแรกจะมาถึงในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์กันนะฮะผมอาจจะทำคลิปทำอะไรกันไม่ทันนะฮะคือ ก็ให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามทั้งทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะครับได้จะดีมากเลยนะ YouTube ที่นี่นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage นะและผมก็จะเริ่มทยอยเอาข้อมูลนะครับมาแปะไว้ในหน้าชุมชนหลังจากปิดฤดูกาลเนี่ยผมไม่ได้โพสต์อะไรในหน้าชุมชนเลยนะฮะดังนั้นก็ ฝากเพื่อนๆนะครับข้อมูลที่มันเป็นตัวเลขที่มันเป็นรูปภาพมันเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นบทความอะไรต่างๆนี่ผมก็จะโพสต์ให้ทุกคนได้อ่านในหน้าชุมชนด้วยนะฮะก็เข้าไปติดตามเข้าไปอะไรกันได้ตรงนั้นนะครับใครที่หลงลืมกันไปใครที่เอ๊ะนะครับเดี๋ยวหายจากพี่ปุ้ยไปสักหน่อยก่อนดีกว่านะครับกลับมากลับมาฮะใกล้จะเปิดฤดูกาลเต็มที่แล้วนะครับตอนนี้ได้เห็นภาพชัดเจนบางสิ่งบางอย่างกับการลงสนามของนักแข่งและความมันเร้าใจเริ่มที่จะกลับมาหาพวกเราแล้วนะครับผมลาไปก่อนนะครับวันนี้อากาศอุ่นขึ้นนะครับหวังว่าทุกคนคงจะแฮปปี้ในสุดสัปดาห์นี้เจอกับผมได้ใหม่ในพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะครับ